คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูมฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ
และตอนนี้พี่หยกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหมดแก้ว <laughs> พอเธอเขินไม่ไหวแล้ว
<laughs> เขินเหรอ? เรื่องนี้นะ
เออ
เด็กเลี้ยงผีเป็นยังไง เชิญเลยครับ
โอเค ก็ด้วยความที่ว่า โยเป็นเพื่อนในกลุ่ม
อืม
แต่ถามว่าสนิทกันไหม ก็สนิทในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าสนิทจริงๆอ่ะในกลุ่มจะมีหยกเข้าโอ๊ตโก้สามคนจะสนิทกันมาก
อืม
ส่วนโยอ่ะมันจะเป็นมาทางแบบว่ามาทางสายของเขาโอ๊ตก็จะเป็นพวกเด็กน้องพิตตี้ที่แบบว่าเป็นแบบว่า เอ็ม ซี อะไรต่างๆพวกพิธีกรหรือพวกนี้เนาะด้วยความที่ว่าน้องเขาก็จะเที่ยวกับกลุ่มแก๊งของเขาโอ๊ต
อืม
ซึ่งตอนหลังเขาโอ๊ตอ่ะก็จะมาเลี้ยงลูกอย่างเดียวละก็คือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
เจ้านั้นอ่ะก็ว่าไอ้เจ้าโยอ่ะก็ค่อนข้างที่จะเที่ยวหนัก ก็จะมีแก๊งเพื่อน เที่ยวไปชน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  ในวันหนึ่งความชนของนางอ่ะ ไปชนกับผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเขาไม่ได้ดูแก่หรืออะไรนะ แต่ว่าเขาก็อายุมากกว่าโยประมาณสิบกว่าปีได้เกือบรอบอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ ซึ่งพี่เขาก็จะดูเงียบๆ นิ่งๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ติ๋มติ๋มไม่ไม่ไม่ได้ติ๋มหรอกเขาได้ดูว่าเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติเรียบร้อย
ครับ
อ่า แต่ถามว่ามันก็คือ one night stand ต้องพูดอย่างนี้ ต้องพูดในความจริง
อา อืม
โยก็คิดว่าบอกว่าก็แค่คืนเดียว แล้วไม่ได้ถามชื่อไม่ได้อะไรด้วย อ่า เสร็จปุ๊บหลังจากที่เที่ยวกันอย่างนี้เสร็จ
ครับ
ในอาทิตย์ถัดไป เฮ้ยเจอพี่คนนี้อีกแล้ว
อืม
มันก็เหมือนแบบว่าอ่ะมันมันก็ไม่ได้แย่เนาะใน one night stand นั้น มันก็เลยว่า
ค่ะ
โอเค ก็เลยลองคุยดู แต่ก็ไม่ได้คุยในลักษณะว่าเฮ้ยพุ่งตนว่าเป็นแฟน
ครับ
โยมันก็ค่อนข้างที่จะมั่นของมันเหมือนกัน มันก็จะชัดเจนเลยว่า โอเค ก็ก็ยังไม่ถามชื่ออีกในรอบที่สอง
อืม
แต่ก็คุยโอเค ก็ one night stand ต่อ แต่มันเริ่มแบบว่าพอ week ที่สามมาเฮ้ยเจอพี่เขาอีกแล้วอะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็น buddy เป็น friend with benefit
เออ
โดยที่ไม่ต้องถามชื่อกันก็จะเรียกพี่เรียกน้องอะไรกันอย่างนี้
ครับ
จนสักประมาณสี่รอบห้ารอบ จนเริ่มแลกไลน์และเริ่มคุยเริ่มถามชื่อกัน
อืม
มันเลยเป็นลักษณะต่อเนื่องกันอย่างเงี้ย โดยที่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ แต่เขาก็เหมือนว่ามาเหมือนเหมือนเหมือนเริ่มรู้ว่าโยจะมาเที่ยวทุกวันวันศุกร์อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เหมือนว่าจะมารอละไอโยมาก็เหมือนว่าจะต้องเจอพี่เขาอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
มันความสัมพันธ์นี้มันดำเนินไปสักประมาณเกือบครึ่งปี ต้องบอกอย่างนี้ดำเนินไปเกือบครึ่งปีในช่วงตอนนั้นน่ะโยมันเริ่มรู้สึกว่าความผิดปกติในร่างกายมันเกิดขึ้น
อืม ครับ
เมนไม่มา
เออ
เริ่มเครียดแต่ยังไม่มีอาการแพ้ท้องแต่ก็เริ่มรู้สึกว่าบอกเฮ้ยเมนไม่มาประมาณ สามสี่ เดือน
ครับ
เริ่มปรึกษาเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยมึงปกติมึงเคยบอกว่าเอ่อประจำเดือนแบบว่าเคยเคยเอ่อมามาไม่ปกติหรือเปล่าโยบอกว่าร่างกายกูแข็งแรงแล้วมันมาปกติแต่เนี่ยคือมันไม่มาแล้วคือกูก็คิดว่ากูอาจจะเครียดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีแบบว่าคือทำงานค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
นางก็เลยไปตรวจสิ่งที่ปวดปรากฏว่าออกมาว่าคือนางตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วด้วยความว่าท้องสาวด้วยท้องแรกมันไม่ได้โต
โอ้ ครับ
แล้วโยมันก็รู้อยู่แล้วว่าคือต่อให้มันคือ one night stand แต่โยมันมีแค่คนเดียวก็คือโฟกัสแค่คนเดียว
เออ
แล้วมันก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เขาจะนี่หรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆก็คือบอกแต่โยมันก็คือกล้าที่จะยอมรับว่าถ้ามันเป็น negative ในคำตอบที่มันเป็น negative ออกมา
ครับ
มันก็ต้องยอมรับให้ได้มันก็จะเลี้ยงลูกคนเดียวได้มันมันคิดอย่างนี้นะนะตอนนั้น
อืม
วันนั้นก็คือว่าโอเคไปเจอเสร็จปุ๊บก็นั่ง drink กันอะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็พี่เขาก็เหมือนชวนชวนชวนไปเหมือนเดิมแหละแต่ว่าคราวนี้โยก่อนไปมันก็บอกว่าบอกเออพี่ถ้าหนูจะพูดอะไรคือพี่จะรับได้ไหม
ครับ อืม
แล้วก็พูดไปว่าหนูท้อง
เออ
พี่เขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็ถามจริงเหรอก็บอกว่าบอกจริงเออพี่เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเขาบอกว่าโยแต่งงานกับพี่ไหม
ครับ
โยจดทะเบียนกับพี่ไหมเออพี่พร้อมดูแลนะคือเหมือนเขาดีใจมากอะว่าเฮ้ยไอโยมันท้องนะ
เออ
ไอโยมันก็เลยรู้สึกว่าบอกเฮ้ยกูยังไม่ได้เรียนรู้กับผู้ชายคนนี้เลยนะ
ครับ
ทำไมเขารีบรวบรัดกูจังวะทำไมเขาบอกว่ารู้สึกนี่จังวะแต่คือด้วยความที่ว่าตลอดเวลาหกเดือนอะโยมันรู้สึกว่าพี่เขาอะก็เป็นผู้ชายที่ดีคนนึงเลยแหละโยมันก็เลยคิดว่าอ่ะก็ลองดูก็ได้
เออ
แต่ตอนแรกโยมันก็แบบว่าไม่ต้องไม่ต้องนี่ก็ได้อยู่อยู่กันก่อนก็ได้รอลูกคลอดออกมาก่อนก็ได้หรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าพี่คิดว่าไม่แน่ใจไอโยมันก็ค่อนข้างแมนเหมือนกันแต่พี่เขาบอกว่าจดทะเบียนเลยพอหลังจากที่จดทะเบียนแล้วมันเหมือนว่าคนที่ไม่ได้เรียนรู้กันมาก่อนอ่ะพอมาอยู่ด้วยกันอ่ะเริ่มเรียนรู้อ่ะสิ่งที่ว่าไอโยมันเห็นมันแล้วมันสัมผัสได้กับตัวเองแล้วก็ที่เห็นอ่ะคือพี่เขาบอกเลยว่าหนูจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้แล้วแต่แต่พี่สามารถเลี้ยงดูหนูได้กับลูกได้สบายจนย้ายเข้ามาอยู่บ้านไอโยก็เริ่มเห็นว่าความสม่ำเสมอของพี่เขาอ่ะคือดีมากแต่ถามว่าไอโยอ่ะมันจะมีคำถามอยู่ในใจว่ากูรักพี่เขาจริงๆหรือเปล่าวะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เพราะมันไม่ได้ผ่านขั้นตอนการเป็นแฟนเข้าใจความหมายไหม
เข้าใจ
มันมีแค่ความสัมพันธ์ทางกายอย่างเดียวมันก็ยังมีคำถามเนี่ยติดอยู่ในหัวว่ากูรักพี่เขาจริงไหมวะจนกระทั่งลูกคลอดออกมาแล้วเริ่มเลี้ยงลูกไปเรื่อยๆจนลูกเริ่มสี่ขวบ
อืม
มันก็ยังคิดอยู่ดีว่ากูรักแฟนกูจริงๆไหมวะแต่พี่เขาอ่ะพร้อมที่จะประเคนทุกๆอย่างให้และบอกเลยว่า
ครับ
ตั้งแต่มีโยได้โยมันคลอดลูกออกมาชีวิตครอบครัวดีขึ้นดีแบบดีแบบดีเลยอ่ะแล้วพี่เขาทำงานทั้งธุรเอ่อทำทั้งงานประจำและธุรกิจส่วนตัวมันพุ่งทั้งสองทาง
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้แบบว่าแต่โยอ่ะมันก็จะพูดกับพี่เขาว่าพี่หนูพูดจริงๆนะแค่คนเดียวพอแล้วหนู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 ไม่อยากมีเพิ่มแล้วหนูอยากได้คนเดียวตอนแรกพี่เขาบอกว่าเออก็โอเคแต่พอลูกเริ่มได้สี่ขวบชื่อน้องเปอร์ด้วยความที่แบบว่าพี่เขาบอกว่าบอกเอ้ยโยแต่ว่าเออดูบ้านหลังใหม่ไหมอยากพี่อยากขยับขยาย
อืม เออ
จริงๆพี่อยากได้อีกคนนึงแต่แล้วแต่โยนะเออโยไหวไหมแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ได้บังคับให้โยมันออกมาหรอกแต่โยมันดูแล้วว่าเออมันก็อยากจะให้เวลาลูกได้เต็มที่แล้วมันก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินคือผัวผัวสามารถดูแลได้หมดเลย
ครับ
นางก็ออกมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว นางก็ยิ่งเห็นวิวัฒนาการของลูกก็เห็นชัดเลยว่าลูกตัวเองอ่ะเป็นเด็ก introvert
อืม
introvert แบบจ๋าเลยอ่ะก็เลยต้องมาดูแล้วว่าคือการเลี้ยงดูเด็ก introvert แบบที่แบบว่าบุคลิกมันเด่นขนาดเนี้ยจะต้องทำไงซึ่งมันมันเอาไปเรียนกับเด็กทั่วไปได้ไหมมันได้ซึ่งส่งส่งเรียนเนสเซอรี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่เลี้ยงเขาก็จะรายงานตลอด
ครับ อืม
แต่สิ่งที่พี่เลี้ยงเขารายงานมาเขาก็จะบอกว่าเนี่ยน้องเปอร์เล่นกับเพื่อนได้เข้ากับเพื่อนได้ดีนะคะแต่สมมุติว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่กับเพื่อนแต่อีกครึ่งชั่วโมงหลังอะน้องเปอร์จะหอบของเล่นทุกอย่างที่น้องเปอร์เล่นประจำอะแล้วก็จะเข้ามุมแล้วก็เล่นคนเดียวแล้วเหมือนพูดคุยกับกำแพง
อืม
เหมือนมีเพื่อนในจินตนาการแล้วด้วยความที่ว่าอาจจะนำเชื้อเขาดีเนาะเปอร์เป็นเด็กที่ค่อนข้างฉลาดมากหัวไวก็ค่อนข้างที่จะพูดได้ค่อนข้างคล่องแคล่วแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียนรู้ไวเขาก็จะรายงานตลอดแล้วจากที่ว่าจากการเลี้ยงดูก็เริ่มเห็นว่าเอ้ยเปอร์เปอร์เป็นเด็กที่
ครับ
introvert จริงๆแต่ก็เป็นเด็ก
ครับ
introvert ที่มีมารยาทรู้จักกาลเทศะสอนอะไรคือรู้เรื่องและเป็นคนที่พูดเพราะเปอร์ก็จะว่าเอ้ยสวัสดียกมือไหว้แต่พอเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยเปอร์จะ
อืม
happy กับการเล่นคนเดียวอยู่บ้านก็จะเดี๋ยวเข้ามุมแหละจะให้นั่งอยู่กลางห้องอ่ะไม่ได้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเข้ามุมแล้วก็จะเล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่มันยิ่งแปลกตรงที่ว่าวันดีคืนดีก็จะบอกว่าแม่ครับแม่ครับเนี่ยเปอร์เห็นพี่คอยาว
อืม
แม่ไอ้ทางไอโยคนก็งงคืออะไรวะพี่คอยาวยีราฟเหรอลูกไหนวาดสิก็จะวาดเป็นคนแล้วก็คือคอยาวๆมาอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ก็บอกโอ้ ก็บอกบอกเบอร์หนูจะโกหกอย่างนี้ไม่ได้นะลูกจนกระทั่งย้ายไปอยู่บ้านใหม่
ครับ
และด้วยความที่สองสามีภรรยาเขาเป็นคนที่แบบว่า ก็เป็นเด็กสมัยใหม่อ่ะก็ก็คือหัวสมัยใหม่นิดนึงไม่ค่อยที่จะเชื่ออะไรก็ไม่มีการตั้งศาลพระภูมิแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
อืม
เขาก็คิดว่าลูกเขาก็โต ด้วยความที่เด็กมันเรียนรู้ไวแล้วก็คือไม่ได้งองแง
ครับ
ก็เลยแยกห้องแต่ก็ไม่ได้ล็อกห้องเนาะ โดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งอาทิตย์อาจจะมีสองวันที่เปอร์จะตื่นมากลางดึก
อืม
แล้วจะมาเคาะห้องซึ่งพ่อกับแม่ทั้งโยและแฟนอ่ะก็แบบจะตื่นมาแล้วก็จะ ว่าไงเปอร์เออจะเข้าห้องน้ำเหรอลูกหรืออะไรหรือไงเปอร์ก็บอกว่าเปอร์ขอนอนด้วย เนี่ยพระหัวโตมายืนอยู่ที่หน้าระเบียงอีกแล้ว
ครับ
ซึ่งทุกคนเริ่มงงพระหัวโตคือไงวะ
เออ
แล้วก็ให้เปอร์มันว่า
เออ
ก็เป็นพระแล้วก็หัวโตโตหัวโตโตเลยอ่ะ
อุ๊ย
วันดีคืนดีก็พี่ผู้ชายตัวอยู่ข้างล่างแล้วก็คอยืดมาอยู่ที่หน้าระเบียงอย่างเงี้ย
เออ
วันดีคืนดีคือตอนกลางวันอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยไอ้เจ้าโยมันก็จะทำกับข้าวอยู่แล้วด้วยความเป็นแม่บ้านเปอร์ก็จะนั่งเล่นอยู่
ครับ
สักพักหนึ่งเปอร์ไม่ได้มีใครมากดออดหรืออะไรเปอร์ก็วิ่งออกไปแล้วก็คือไปชะโงกมองที่ตรงหน้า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 ต่างชั้นล่าง
อ้อ ๆ
แม่ครับแม่ครับ พี่ที่คอพับอ่ะพี่ผู้หญิงคอพับอ่ะเขามายืนขอข้าวกินอีกแล้วครับ
อืม
ซึ่งโยมันก็เดินมาไหนวะพี่ผู้หญิงคอพับพอเปิดไปมันมีแต่ความว่างเปล่า
ครับ
จนแบบว่าแล้วก็พูดบ่อยๆว่าเนี่ย ต้องให้ตากับยายมาอยู่นะครับต้องให้ตากับยายมาอยู่นะครับหรือว่าให้พี่นางรำเออให้พี่ให้พี่ที่ใส่ชุดไทยมาอยู่นะครับ พี่ตาเข้าใจป่ะเด็กสี่ห้าขวบพูดได้ขนาดเนี้ยมันปกติหรือเปล่า
ไม่ปกติ ไม่ปกติแล้ว
มัน มันพูดมันพูดจนกระทั่งแม่มันจิตเสียไอโยจิตเสีย
ครับ
และโยก็เลยเอาไปปรึกษากับแม่ตัวเองคุยเอาไปปรึกษากับแม่สามีคุยกับสามีสุดท้ายเขาเลยลงความเห็นว่า บางทีมันก็คือเพื่อนในจินตนาการแหละแต่เด็กอ่ะมันก็บริสุทธิ์
อืม ใช
ด้วยความที่คนคนเก่าๆอ่ะเขาก็จะบอกว่าเชื่อลูกบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่บ้านก็ยังไม่มีศาลพระภูมิเนาะ
่ ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าไอ้เปอร์เดินไปชี้จุดนะในการสร้างศาลพระภูมิแล้วพอเอาพามาตั้งศาลพระภูมิก็เป็นที่เดียวกับที่ไอ้เปอร์มันชี้
อืม อุ๊ย
แต่หลังจากสร้างตั้งศาลพระภูมิอ่ะ ไอ้เปอร์ก็ยังไม่หยุดพูดนะแต่ก็จะพูดน้อยลงแต่
ครับ
เจ้าโยอ่ะมันก็จะพูดอยู่ตลอดว่าเปอร์อย่าโกหกแม่ไม่ชอบเด็กโกหกอย่าโกหก
อืม
เปอร์ก็จะเลือกแต่เปอร์จะไม่เถียงนะว่าเปอร์ไม่ได้โกหกแต่เปอร์เลือกที่จะเงียบ พูดเสร็จแล้วเปอร์ก็เงียบ
ครับ
หลังจากนั้นมันก็ผ่านไปอีกประมาณสักสองปีจนกระทั่งเปอร์มันหกขวบ
เออ
ตอนนั้นน่ะไอ้เก๋อ่ะก็เริ่มแบบว่าเอ้ยลูกมึงเริ่มโตแล้วมาเที่ยวกับพวกกูได้ป่าวะอะไรอย่างนี้ก็เหมือนว่าแต่ว่าต้องคอแต่ว่าก็คอคุยกับเก๋ตลอดเก๋ก็จะเป็นเพื่อนสนิทของโยเลยเนาะซึ่งเก๋อาจจะเป็นแบบว่าสาวสังคมสาวแบบว่าสาวปาร์ตี้เลยแบบคือแบบว่าเที่ยวสุดอืมนั่นแหละวันนั้นน่ะก็เลยนัดกินข้าวกันไอ้ข้าวโอ๊ตก็ไปกินด้วยก็กำลังคุยกันเฮฮาเก๋มาเจอเสร็จอุ้ยเนี่ยเหรอเปอร์บอกอุ้ยเปอร์น่ารักมากเลยเปอร์โตคือแบบว่าหล่อแน่ๆเลยหลานป้าหน่อยหอมหน่อยสิหอมซ้ายหอมขวาเนี่ยแล้วเปอร์พูดมาคำหนึ่งดีนะเขากินข้าวกันเสร็จแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ป้าเก๋ครับป้าเก๋ครับป้าเก๋มาหาเปอร์บ่อยๆนะครับได้สิลูกบอกว่าทำไมป้ามาหาเปอร์บ่อยๆไม่ได้บอกทำไมล่ะบอกเห็นป้าสวยใช่ไหมล่ะก็บอกเหมือนเหมือนคุยเล่นหยอกล้อเนี่ยแต่คำพูดของเปอร์พูดมาว่าทำคนวงแตกเลยนะเดี๋ยวป้าป้าเก๋ก็อยู่ได้อีกไม่นานเดี๋ยวป้าเก๋ก็ตายจากพวกเราไปแล้วครับ
อา ฮะ เฮ้ย
พี่ป้าวงแตกเลยนะแล้วบอกว่าคือไอโยหน้าเสียเลยบอกว่าคือบอกหูแบบหันมองหน้าหลานหันมองหน้าลูกตัวเองแล้วพูดอย่างนี้ได้ยังไงแบบว่าจะตีลูกต่อหน้าเพื่อนมันก็กระไรอยู่
ครับ อืม ๆ
แต่ไอ้ข้าวโอ๊ตอะกับแอคชั่นอะแอคชั่นคือลูกของข้าวโอ๊ตไอ้ข้าวโอ๊ตคือรู้สึกตังหงิดแล้วแล้วก็หันมองแอคชั่นแอคชั่นสะกิดแม่แม่แม่น้องเปอร์เป็นเหมือนเออแม่น้องเปอร์เป็นเหมือนแอคชั่น
ฮะ
เป็นเด็กที่เห็นอะไรประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แค่โยมันไม่รู้มันมันมันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไง
อืม
เข้าใจไหมเออข้าวโอ๊ตมันก็เลยว่าไว้ให้เพื่อนมาปรึกษาเองละกันแต่ก็พูด guideline แบบว่าว่าเออน้องน้องเขาก็คงจะมีเพื่อนในจินตนาการแหละแต่บางทีแบบว่าลองพาน้องไปทำบุญไหมอะไรไหมเอออะไรอย่างเงี้ยบอกเนี่ยไอแอคชั่นอ่ะฉันก็พาไปทำบุญทุกอาทิตย์นะเออลองไปด้วยกันไหมเดี๋ยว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 พี่พาไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่โยมันเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะอะไรอยู่แล้วอ่ะก็บอกว่าเออพาลูกไปกินข้องกินข้าวดูหนังยังจะดีกว่า
ครับ ครับ อืม
หลังจากนั้นอ่ะสามเดือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเก๋หายไปจากชีวิตไอโยเลยอ่ะสามเดือน
สาม เดือน คือไม่เจอ ไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอ?
ใช่คือเหมือนว่าคือติดต่อไปก็เออมึงกูยุ่งอยู่โดยปกติต้องคุยกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงทุกวันแต่มันเริ่มแบบว่าเออเงียบหายเงียบหายจนกระทั่งความว่าสามเดือนอ่ะมันมันมันกลายเป็นความเคยชินว่าเอ้ยเพื่อนกูอาจจะติดงานเนาะแต่มันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนตั้งแต่รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีคุยกันเป็นชั่วโมงเกือบทุกวันเหมือนพี่พี่น้องกันเลย
อา ครับ เออ
แต่ในช่วงสามเดือนอ่ะมันการคุยมันน้อยลงมันเลยทำให้แบบว่า ลืมฉุดคิดไปคงจะกู้ยื่นจริงๆ
ครับ
แต่มันรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งมันอีกสามเดือนให้หลังเท่ากับมันหกเดือน
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันคือช่วงปลายปี ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโยมันหายไปนานมากแล้วนะไม่ได้แล้วแบบว่า ก็เลยหยิบโทรศัพท์โทรหาโย
ครับ
ไอ้ไม่โทรโทรโทรหาไอ้เก๋ ไอ้เก๋ไม่รับสายในสายแรก โทรอีกรอบหนึ่งไอ้เก๋รับสาย
อืม
โดยที่ไม่เปิดคอเฮ้ยมึงเปิดกล้องสิมึงทำอะไรอยู่วะอยู่กับผู้ชายเหรอก็คือเมาท์มอยกัน เสียงของเก๋เริ่มสั่น
เออ
เออโยกูกูกูอยู่โรงพยาบาลกูไม่ไหวแล้วมึง
อยู่โรงพยาบาล
ใช่
เออ
แล้ว โยก็เฮ้ยมึงเป็นไรทำไมมึงไม่บอกกู แล้วเหมือนเก๋พยายามที่ว่าจะเค้นคำพูดออกมา กูมาตรวจ แล้วกูเจอมะเร็ง
โอ้
เป็นมะเร็งปากมดลูก
ย
ระยะที่สี่
ระยะ สี่
ใช่ แล้วพอรู้ตัวเสร็จปุ๊บมันเหมือนว่าใจมันดาวแล้วโรคพวกนี้คือถ้าเกิดว่าใจมันไม่ใจมันไม่สู้อ่ะมันกินตัวเองทันทีอ่ะ
ครับ
จากผู้หญิงสวยๆคือกลายเป็นว่าคือผอมผอมติดกระดูกเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็พอเปิดเปิดเปิดคอเสร็จปุ๊บไอโยนี่คือร้องไห้เลยคือไม่เคยเห็นเพื่อนสภาพนี้อ่ะ
ครับ
ระหว่างที่กำลังน้ำตาซึมๆอยู่ก็บอกว่าบอกโอ้โหกำลังคุยอยู่สักพักนึงยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่ในครัว ก็เลยหันไป เห็นว่าเป็นเจ้าเปอร์อ่ะมันลงมาหยิบน้ำ
อืม
หลังจากหยิบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วบอกว่าบอก เปอร์ มันมามามาคุยกับป้าเก๋ก็บอกว่าแต่สิ่งที่เปอร์พูดบอกว่า แม่ครับพ่อจะไม่กลับมาแล้วนะ มันทำให้ว่ามันทำให้ว่าไอโยอ่ะที่ถือโทรศัพท์อยู่แล้วก็คือแบบว่าเปอร์จะพูดโกหกอะไรแม่เพิ่งจะวางสายจากพ่อก่อนที่จะโทรหาป้าเก๋แล้วเนี่ยป้าเก๋เขาป่วยอยู่แล้วพอหันไปอีกทีหนึ่ง ไอ้เปอร์ไม่ได้อยู่ที่ห้องครัวแล้วนะ
เออ
แต่ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักเหมือนคนกำลังเดินมาจากชั้นสอง มันเป็นไอ้เปอร์ที่กำลังขยี้ตาแล้วเหมือนกำลังร้องไห้อ่ะ
โอ๊ย
โยเริ่มงง เมื่อกี้มันอยู่ห้องครัวไม่ใช่เหรอวะ
เออ
แล้วไอ้นี่อะไรแล้วไอ้เปอร์ก็วิ่งมาแล้วก็มาซบแม่แม่ครับแม่ครับพ่อไม่กลับมาแล้วพ่อไม่กลับมาแล้วแล้วยิ่งร้องไห้ใหญ่อ่ะจนแบบว่าไอโยแบบว่าอีกมือนึงก็ยังถือสายสายของของเพื่อนเพื่อนรักอยู่
ครับ
ก็เลยว่าเฮ้ยเก๋เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการลูกกูก่อนเดี๋ยวกูรีบโทรหามึงวางสายเสร็จปุ๊บคราวนี้บอกเปอร์แม่ไม่ไหวแล้วนะแล้วไอ้เจ้าเปอร์มันก็พยายามพูดว่า พ่อไม่อยู่กับเราแล้วพ่อไม่อยู่กับเราแล้ว ทำให้ว่าโยมันฟิวขาดแล้วก็ฟาดลูกเขาตีเลยอะตีแบบตีจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงทำไมเป็นเด็กโกหกอย่างนี้แม่ไม่ชอบนะทำไมต้องโกหกอย่างนี้แม่ทนหนูมานานแล้วสักพักหนึ่ง
ครับ
ได้ยินเสียงรถอะขับเข้ามาในบ้านนี่ไงพ่อกลับมาแล้วแล้วก็เลยวิ่งไปเดี๋ยวแม่จะฟ้องพ่อแล้วให้พ่อคุยกับหนูเปิดประตูพามไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเงียบ
เออ
ไม่มีรถอยู่
โอ๊ย
หลังจากนั้นโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเบอร์ของสามีตัวเอง โยก็เลยวิ่งมารับฮัลโหลคุณคุณอยู่ที่ไหนเนี่ยเนี่ยฉันกำลังมีปัญหากับลูกคุณรีบกลับมาเลยได้ไหมพี่พี่กลับมาได้ไหมแต่ปลายสายคือขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรกับกับเจ้าของเบอร์นี้ครับเป็นภรรยาค่ะเกิดอะไรขึ้นคะแล้วก็เก่งเงียบไปถอนหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะครับตอนนี้สามีของคุณประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วครับ
โอ้โฮ
ไอโยนี่คือล้มทรุดทางล่างอย่างนั้นนะเลยเปอร์ก็บอกว่ามากอดแม่ทั้งที่อย่างนี้อยู่อะแล้วก็เริ่มมองออกไปที่หน้าประตูแม่ครับแม่ครับพ่ออยู่ข้างหน้าบ้านกับพี่แจ๊ส
กับ กับใครนะ?
กับพี่แจ๊ส
พี่แจ๊ส
ทำให้โยหันมองหน้าเปอร์แล้วคือแบบช็อกยิ่งกว่าเพราะโยไม่เคยพูดกับเปอร์เลยเปอร์ไม่เคยรู้แน่นอนว่าตัวเองมีฝาแฝดผู้พี่ที่ชื่อแจ๊ส
ครับ
แต่เสียชีวิตก่อน
อืม เออ
แล้วบอกว่าพี่แจ๊สกับพ่อกำลังคุยกับตายายหน้าบ้านอยู่และหลังจากนั้นเปอร์ก็แบบว่าค่อยพูดออกมาพูดในสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาพูดอะพ่อบอกว่าแม่อย่าร้องไห้นะครับ
ครับ
พ่อทำประกันไว้เงินของพ่อที่พ่อทำไว้สามารถดูแลเราได้อย่างสบายโดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำงานเลย
อืม
พ่อรักแม่มากนะครับและพ่อบอกว่าขอบคุณมากที่วันนั้นแม่เปิดโอกาสให้พ่อได้เข้ามาคุยได้เข้ามาชนแก้วได้เข้ามาทำความรู้จัก
โอ้
ทำให้เขาได้รักแม่จนถึงวันนี้โอ้โหโยคือร้องแบบปล่อยแบบคือไม่เหลืออะไรเลยอะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะเหตุการณ์นะจนมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาอีกสามปีซึ่งตอนนี้เปอร์อะเก้าขวบแล้วมันก็เลยเป็นวิวัฒนาการที่เห็นมาตลอดว่าเปอร์เป็นเด็กที่เห็นผีซึ่งมันเป็นที่มาของว่าเด็กโกหกมาตลอดอะแต่จริงๆเปอร์มันไม่เคยโกหกเลย
ครับ เออ
นี่แหละครับคือเรื่องทั้งหมด
โอ้โฮ ซึ่งปัจจุบันนี้พี่หยกก็ยัง ก็ยังฟอลโลว์ ยังตามเรื่องของน้องเปอร์อยู่
ก็ล่าสุดก็คือว่าก็ก็ที่ได้รับเรื่องนี้มาก็คือว่าโยตอนแรกโยยังไม่ได้เล่าให้ฟังแล้วโยก็บอกว่าบอกหยกจะดูดวงแบบไหนได้บ้างก็บอกว่าก็ดูก็ดูไพ่ทั่วไปเราเราพยายามไม่พูดก็บอกแกช่วยดูแบบว่าที่มันละเอียดที่สุดให้ลูกกูหน่อยดิ
อืม
ก็พอเราดูให้เสร็จบอกบอกตอนแรกก่อนจะดูเราก็ถามว่าเรื่องใหญ่ไหมคือปกติหยกจะไม่ดูอย่างนี้ใครอยู่แล้วมันมันทำหน้าซีเรียสแต่ใหญ่
เออ
มึงดูให้กูหน่อยขอร้องบอกบอกมึงไปหาคนอื่นได้ไหมก็บอกกูไว้ใจมึงมึงช่วยดูให้หน่อย
ครับ
ก็อ่ะก็ได้ก็พอดูเสร็จปุ๊บหยกก็ทักทักหยกก็ไล่ให้เลย
โอ้
ไล่ให้ก่อนคร่าวๆเนี่ยไล่ให้ก่อนคร่าวๆปีต่อปีอ่ะ
ครับ
เอาง่ายๆปีต่อปีอ่ะพาร์ทปีต่อปี แล้วก็ดูย้อนหลังให้อีกนิดหน่อย แล้วไอโยมันถึงบอกว่าเออ ก็ตามนั้นแหละมึงแล้วมันค่อยเล่าทุกอย่างมาให้หยกฟังหยกก็ช็อกเหมือนกัน
พี่ พี่หยก ผมขออนุญาต ผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะ พี่หยกตอบได้ก็ตอบนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากที่เหตุการณ์ที่ตอนนั้นน่ะ พี่โยอะโทรหาพี่เก๋ แล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องของที่น้องเปอร์อะบอกว่าพ่อจะไม่อยู่กับเราแล้วอะ หลังจากนั้นน่ะพี่เกด
ครับ
เสียชีวิต
พี่เก๋ก็เสียชีวิตใช่
โอ๊ย ตามที่เปอร์บอกเลย
อืม ใช่
แล้ว อื้อฮือ ขนลุกตรงที่พี่ พี่โยกำลังคุยกับพี่เกดอยู่ แล้วหันไปทางในครัว เพราะว่าได้ยินเสียง ปรากฏว่าเป็นเปอร์อะกำลังหยิบน้ำ กำลังหยิบน้ำกินในในตู้เย็น
ใช่
แล้วบอกว่า
คือเห็นว่าเป็นเปอร์หยิบน้ำอ่า
เออแล้วบอกว่าพ่อจะไม่อยู่กับเราแล้ว
ใช่
หันไปโวยวายนู่นนี่นั่นกับพี่เกด หันไปอีกที ห เอ่อ หันไปกับพี่เก๋อีกทีหนึ่ง หันมาดูอีกทีลูกตัวเองไม่ได้อยู่ตรงตู้เย็นแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าลูกตัวเองเหมือนกำลังงัวเงีย แล้วก็ร้องไห้ลงมาจากชั้น สอง
ใช่
แล้วก็พูดคำเดิมว่าพ่อไม่อยู่กับเราแล้ว
อืม
จนมูลนิธิโทรมาก็รู้ว่า คุณพ่อของน้องเปอร์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ใช่
โอ้โฮ
ก็น่าจะเป็นแจ๊สอะที่ว่าเขาอยู่กับเปอร์มาโดยตลอดเพราะเขาเป็นฝาแฝดกัน
เขาก็จะสื่อสารกันมาโดยตลอด
อ่าใช่บางทีก็อาจจะว่าเราเราไม่รู้หรอกแต่ว่าคือจากที่ดูบางทีมันก็จะเป็นฟีลเหมือนว่าเขาก็แฝงร่างอ่ะมันไม่ใช่แฝงร่างหรอกเหมือนว่าเขาอะตัวติดกันตลอดบางทีคือเราอาจจะเห็นว่าเปอร์อยู่ตรงเนี้ยแต่จริงๆเปอร์อาจจะนอนอยู่ก็ได้
เออ
เออนั่นแหละ
โอ้โฮ
อืม
ปัจจุบันนี้น้องเปอร์ก็เรียนหนังสือปกติทั่วไป
ก็เรียนปกติทั่วไปก็จะเรียนเป็นจะบอกว่าเป็นโรงเรียนเฉพาะทางอยู่ใช้คำว่าโรงเรียนเฉพาะทางดีกว่าเพราะว่าเขาก็จะรับเป็นแบบว่าเป็นคลาสหนึ่งเขาก็จะรับคลาสหนึ่งแค่ไม่กี่คน
อืม
อืมนั่นแหละ
โอ้ย สงสัยจะต้องมีเรื่องของน้องเปอร์มาเล่าต่อแน่เลยพี่หยกเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวดูกันไป
ครับ
นั่นแหละ
แต่ก็แต่ก็น้องเปอร์ก็ยัง
ครับผม
ก็ยังสบายดี พี่โยก็ยังสบายดีปกติเนาะ
ก็ยังสบายดีใช่สบายดีครับผม
ก็ยังติดต่อหาพี่หยกอยู่ปกติเนาะ
ครับ
เอย โอ้โฮ มัน แต่ แต่มัน แต่มันหดหู่เหมือนกันนะกับการที่น้องเปอร์ทักพี่เก๋ แล้วก็เรื่องของพ่อตัวเองอะ
ใช่
อืม แล้วมันเกิดขึ้นจริงไง ขอบคุณพี่หยกมาก ๆ ครับ ที่นำเรื่องของน้องเปอร์
ครับ
เรื่องของเด็กเลี้ยงผีมาเล่าสู่กันฟังนะพี่หยกนะ
ครับ ยินดีครับพี่ต้า
ก่อนวางสายครับ ฝากช่องทางในการติดตามหน่อย
ก็เพจข้าวขาหมูแม่มณีครับผมสามารถสั่งได้ในเรื่องของ
ครับ
เอ่อ ตอนนี้ยังพักในเรื่องของขาหมูเนาะแล้วก็จะเป็นน้ำพริกเผาก็ยังพักอยู่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันเริ่มปีใหม่ก็คือว่าหยกเริ่มทำเป็นฟุตเค้ก
ครับ
อ่ะนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าจะเป็นรายการมูสตอรี่ที่ทำร่วมกับ
อืม
ก็จะมีพี่ตุ๊กติ๊กเป็นหัวโจกเลยแล้วก็แม่เอกชบาแก้ว
ครับ
อาจารย์หนอมีหยก แล้วก็ไอ้เจ้าอังหรือว่าไทยรัฐรถ
อืม
รับส่งอ่าแล้วก็จะมีแอดมินที่ว่าคุณไอซ์ที่เขาร่วมด้วยช่วยกันกับเราด้วย
ครับ อา
นั่นแหละครับแล้วยังไงก็ฝากมูสตอรี่ด้วยนะครับ
ผมอยากจะบอกว่าผมไปดูมาแล้ว
อืม
แล้วก็สถานที่ที่ไปกันนี่คือน่าสนใจมาก
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะตามรอย
ก็สิ้นเดือนนี้ก็ว่าจะมีแผนไปที่สระบุรี
ไปสระบุรีเลย
ใช่ไปสระบุรี อันนี้พี่ตุ๊กติ๊กหามาก็คือไปถ้ำบาดาล
อืม ครับ
อ่า ครับผมก็ช่วงนี้ก็ฟิตตัวเองฟิตตัวอ้วนกลมเลยอะ
<chuckles> ยังไงฝากคุณผู้ฟังนะไปติดตามมูสตอรี่ที่ ยูทูบ เนาะ
ครับผมใช่ครับ
ได้เลยได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณพี่หยกแม่มณีมาก ๆ ครับ แล้วก็รอฟังเรื่องต่อไปนะพี่หยกนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ต้าขอบคุณชาวคู่ไฟทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วย
พี่ต้าเช่นกันครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน